สวัสดีจ้า วันนี้น้อยพามาเที่ยวดูดอกไม้สวยๆแล้วก็ไปดูร้านขายวัสดุก่อสร้าง ที่อเมริกาเขามีอะไรขายกันบ้างเดี๋ยวน้อยพาไปดูนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูกันน้อยกันเลยจ้ะ ที่ร้านขายวัสดุก่อสร้างที่นี้พอหน้าสปริงเขาก็จะมีดอกไม้มาขายเห็นไหมดอกทิวลิป สวยไหมจ๊ะ นี่ก็ดอกทิวลิปจ้ะสีเหลืองสีแดงสวยเนาะ สีมันสดมากเลยนะจ๊ะเหลืองก็เหลืองเหลืองแดงก็แดงแดง อันนี้ก็เป็น เขาตกแต่งสวนตัวอย่างให้ดูนะจ๊ะแล้วเขาก็จะขายอุปกรณ์ไปด้วยนะ ขายอุปกรณ์ตกแต่งสวน งามมากเลยเนาะ Beautiful ต้นอะไรก็ไม่รู้ลุงป๊อปแกชอบไปคำใหญ่เลย ถ้าทางแกชอบนะดูแล้ว
Oh wait, North Wind Maple.
ที่อเมริกาพอเข้าหน้าสปริงเขาก็จะมีพันไม้ขายอย่างนี้เลยจ้ะทั้งดอกไม้ทั้งผัก วันนี้น้อยว่าจะมาหาซื้อพันธุ์ผัก กับจอบ ดูสิดอกไม้สีเหลืองสวยไหมจ๊ะเนี่ย โอ้ยสวยเนาะ
Let me show you.
เดี๋ยวน้อยจะลองเข้าไปดูนะจ๊ะว่าข้างในมันจะมีจอบที่ขุดดินได้เหมือนบ้านเราไหมที่เหมือนบ้านเราเรียกจอบปะหรืออะไรเนี่ยนะที่มันจะใช้ขุดดินน่ะน้อยจะ ใช้แบบนั้นแหละ เบนหนูไปไหนมาลูก
แม่อย่ามัวแต่
ฮะ
อย่ามัวแต่ถ่ายดูของ
ก็ดูไม่ได้แล้วไงไม่จะซื้อไอ้จอบไว้ไปขุดดินแต่ลุงป๊อปไปไหนอะ
แล้วไอ้ไอ้ไม่ซื้อเมล็ดเหรอ
เมล็ดอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลย
ก็หาสิ
เมล็ดมันต้องอยู่ข้างนอกดิไม่อยู่อะไรข้างใน
ก็ออกไปข้างนอก
ไปดูโคมไฟไหมเบนเดินไปดูโคมไฟแป๊บนึง เดี๋ยวพาไปดูโคมไฟ อืมสวยดีนะ
เล็กไหม
ชอบไหมล่ะมันขาดแล้วเห็นไหมล่ะ
แต่มันจะขาดอะไรมันเป็นอย่างนี้
ขาดแล้วเลยแหละนี่ไง มันไม่ทนหรอกของแบบนี้ วันนี้ลูกสาวเขาจะมาซื้อโคมไฟจ้ะเลยหาเลือกโคมไฟสักอันหนึ่งก่อนนะ ดูดิโคมไฟเยอะมากเลยจ้ะ เยอะจนเลือกไม่ถูกอะนะมาอยู่อย่างเงี้ยเลือกยากยาก เดี๋ยวน้อยพามาดูช่วงเครื่องครัวนะจ๊ะน่ะ จะมีพวก ตู้เย็นเห็นไหม ตู้เย็นใหญ่ๆหลายอันเลย อันนี้ก็จะเป็น บ้านเราเรียกซิงค์เนาะที่ว่าอยู่ในครัวที่ไว้ใส่ของบ้านเราเรียกซิงค์ ที่อเมริกาเขาเรียก cabinet เนี่ย cabinet มีหลายแบบหลายรุ่นให้เลือกจ้ะ ที่บ้านน้อยก็ว่าจะเปลี่ยนนะแต่ว่ายังสองจิตสองใจยังเสียดายของเก่าอยู่จ้ะของเก่าของเก่ามันก็ยังใช้ได้ก็เลยยัง ไม่เปลี่ยนแต่ก็มาดูไว้เรื่อยๆจ้ะ ก็อยากเปลี่ยนแต่ก็ยังไม่เปลี่ยนเสียดายตังค์ เนี่ยเขาก็มีหลายแบบให้เลือกเห็นไหมเนี่ยอยู่ในชั้นเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพวกตัวอย่าง ที่เขามาประกอบให้ดูนะจ๊ะ เนี่ยเห็นไหม สีขาวนี่สวยเนาะเห็นไหมเนี่ย มันดูสะอาดดีเนาะเนี่ยสีขาวมันดูคลาสสิกดีน้อยชอบ อันนี้ก็สวยเหมือนกันแต่สวยไปคนละแบบเนาะ อืม ดูเอาจ้าสวยไหมจ้า เราชอบมาเดินดูนะ <laughs> ไหนว่ามันสวยดี น้อยก็มาที่นี่บ่อยอยู่นะเพราะว่าแฟนเขาจะทำบ้านเองเขาจะมาซื้ออุปกรณ์บ่อยจ้ะ พวกอุปกรณ์ก่อสร้างอะไรพวกนี้จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องปูพื้นจ้ะ นี่จ้ะกระเบื้องปูพื้น ข้างบนนั้นก็จะเป็นแบบใหญ่ๆจ้ะเนี่ย เป็นแบบให้ดู ก็เหมือนบ้านเราเลยเนาะบ้านเราก็มีแบบนี้แหละ กว้างมากเลยจ้ะ เนี่ยแถวนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ก่อสร้าง พวกสีเนี่ยจ้ะ คือมีทุกอย่างให้เลือกซื้อเลยจ้ะ
Take what you want.
นี่แอค
Oh, I got axe. Yeah, these are big time axes. Real chopping. A lot of small axes. I call a hatchet. It's called a
Small axe.
small axe.
Charles, please dial
Hatchet.
five eight one, Charles five eight one.
Okay, I'm gonna go try to find.
เนี่ยน้อยจะซื้ออันนี้เลยจ้ะ เนี่ยน้อยจะซื้ออันนี้เลยจ้ะ ไปไว้ทำสวน เดี๋ยวจะปลูกต้นไม้เลยจ้ะ ก็พอขุดได้เนาะ มันไม่มีจอบเหมือนบ้านเราอ่ะ นี่แต่อันนี้ดูแข็งแรงกว่านะหนักกว่าด้วย ราคาก็แพงกว่ากันไม่กี่บาท นี่อันนี้ดูหนัก สีน้ำเงินน่าจะแข็งแรงกว่าเนาะ แต่อ้อมกว่าเหล็กน่าจะดีกว่าเนาะ สีน้ำเงินนี่แพงกว่าเหล็กน่าจะดี อันนี้จะดูเบาไม่มีน้ำหนัก ถ้ามันน้ำหนักเยอะมันจะดีเนาะ เดี๋ยวจะกลับมาซื้ออันนี้ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกันนะ ทีนี้ก็มาหาซื้อเม็ดผักจ้ะ แฟนน้อยเขาไปเลือก เขาหลบกล้อง เบนทำไมนี่มันเป็นเม็ดสีเขียว จะไปรู้ไหมรู้ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ จะปลูกผักก็ปลูกไม่เป็น ว่าจะเอาอันไหนไปปลูกดีอันนั้นน่ะมันเหมือนใบกะเพราที่สุด อันนี้มันจะออกแนวใบโหระพา ไปเถอะ โอเคบ๊อบ
What?
It's okay come back.
Okay. I had this.
นี่จ้ะ ทางออกมาก็จะมีต้นไม้ขายอีกเยอะแยะเลยจ้ะ อันนี้ก็ต้นไม้เหมือนบ้านเรานะเนี่ย ที่มันไม้ประดับแถวบ้านเรานี่จ้ะ พันธุ์คล้ายๆกัน มันจะมีต้นวาสนาเห็นไหมเนี่ย ต้นวาสนา ราคาก็ไม่แพงหรอก ต้นละสี่ห้าดอลลาร์ สี่ สี่ห้าดอลลาร์นี่แหละ น้อยก็ซื้อไปต้นหนึ่ง ก็ราคาประมาณร้อยกว่าบาทเลยจ้ะต่อต้น พูดถึงร้อยกว่าบาทอเมริกาก็ไม่แพงหรอกนะจ๊ะ อย่างต้นเล็กๆก็สองดอลลาร์สามดอลลาร์นี่แหละจ้ะ นี่ก็จะเป็นพวกของแต่งบ้าน คือเขามีขายทุกอย่างนะจ๊ะ เขาจะซื้อ เขาจะชื่อ โอ้ยพูดไม่ถูก เขา เขาจะชื่อร้านโลจ้ะ โล เขาจะขายทุกอย่าง อุปกรณ์ก่อสร้าง เครื่องมือ เกี่ยวกับทำสวนทำอะไร แล้วหน้าสปริงอย่างนี้ข้างๆ เขาก็จะเปิดเป็นซุ้มเห็นไหม เขาจะมีราคาโปร่งใสขายผักขายอะไรเพียบเลยจ้ะ อันนี้เขาเพิ่งจัดได้วันสองวันนะเองนะจ๊ะเนี่ย ลูกสาวกับแฟนน้อยอยู่นู่น เขาจะมีเคาน์เตอร์จ่ายตังค์ข้างนอกด้วยทางออกเห็นไหม น้อยแอบมาถ่ายวิดีโอ <laughs> ลูกสาวกับแฟนไปจ่ายตังค์แล้วจ้ะ เดี๋ยวจะกลับบ้านกันแล้วจ้ะ วันนี้น้อยก็ได้ซื้อเม็ดผัก กับจอบไว้ไปขุดดินปลูกผักกินข้างๆบ้านจ้ะ น้อยเห็นดอกไม้มันสวยหน่อยก็เลยมาถ่ายให้ดูนะจ๊ะนี่ต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ใบมันหยิกๆหยองๆน้อยไม่รู้จักหรอกจ้ะ แล้วก็เห็นสวยนะก็ถ่ายให้ดูไปงั้นเลยจ้ะ อันนี้ก็เป็นกระถางต้นไม้มีแต่ที่สวยนั่นน่ะ เขาจัดยังไม่เสร็จนะจ๊ะนี่ถ้าจัดเสร็จของจะเยอะกว่านี้อีก คือว่าเขาเพิ่งเปิดได้สองวันเอง พอเข้าสปริงสองวันเขาก็เปิด เป็นซุ้มขายของข้างๆเลย ปกติตรงนี้จะไม่ขายอะไรนะช่วงหน้าหนาว จะมีพวกดินปลูกผักเลยนะจ๊ะ ถ้าน้อยปลูกผักน้อยคงได้มาที่นี่บ่อยเหมือนกันเลยจ้ะ แต่ดอกไม้ตรงนี้น่าจะเพิ่งโดนขนย้ายมาใหม่ๆ ดูยังสะบักสะบอมยังตั้งต้นไม่ค่อยได้เลยจ้ะ แต่มันก็สวยสีสันมันก็สวยอยู่จ้ะ แต่ว่าดูจากลักษณะเหมือนเพิ่งโดนขนย้าย คือช่วงใบช่วงอะไรมันยังมีรอยโดนรูดโดนขูดอะไรแบบนี้แหละจ้ะ เพราะว่าเขาเพิ่งจัด มันไม่ดีใช่ไหมลูก
เมื่อกี้มันบุบตรงนี้
หรอ อ๋อ ไม่เห็น ดีนะได้ดูก่อนเนาะ ซื้อจอบบิ่นลูกสาวเอาไปเปลี่ยนดีนะเห็นก่อนเนาะ วีดอน วันนี้น้อยก็พอแค่นี้แล้วนะ สวัสดีค่ะ